อันนี้ก็เจียวกระเทียมพี่น้อง เจียวกระเทียมไว้ โอ้ น้ำมันหลาย เจียวกระเทียมแบบใดนะมันสิแซ่บ มาเบิ่งพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ล่ะ หนังหมู ตอนนี้หนังหมูมันแดงแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิเอากระเทียมลงบัดนี้ พอดีเลยบัดนี้ เอากระเทียมลงบัดนี้สิพอดีเลยปุ๊บ พอหนังหมูมันแดงแล้วก็เอากระเทียมลง มันสดชื่นพี่น้อง มันก็สิหอมกรอบ มันก็สิหอมแล้วพี่น้องบัดนี้ ทอดไปสักพักจนกระเทียมมันสิขึ้นแดง เฮาก็ปรุงลง พอกระเทียมมันขึ้นแดง เฮาก็ปรุงลงแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากเฮาเจียวไปจนมันสิแดงแล้วพี่น้อง ใกล้สิพอแล้วเนี่ย อีกจักหน่อยก็พอปรุงลงแล้วพี่น้อง ก็สิกรอบๆ หอมๆ แซ่บๆ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ